เด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนะพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนและเวลาสิ้นมึงก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นมึงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือชาติทองซาวของแท้พวกกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำไม่ชาติทองเปล่ากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่
จัดอีกแล้วจ้า จอ Android ตรงรุ่นนะคะ อยู่กับลูกค้า TOYOTA VIOS นะคะ อยากได้จอ Android ก่อนออกเดินทางไกลนะคะ เดินทางหลายคน กลัวจะเหงากันนะคะ จัดให้ค่ะ เลือกใช้สเปคยอดนิยมนะคะ Ram สาม ROM สามสิบสอง ซี พี ยู แปด Core สองจุดศูนย์ นะคะ หน้าจอ QLED รองรับระบบ CarPlay ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะ ท่านใดที่ชอบดูแผนที่ผ่านประวัติของโทรศัพท์ตัวเอง สามารถใช้งานได้นะจ๊ะ แค่เชื่อมบลูทูธไร้สายเนาะ ฟังก์ชันต่างๆ มีมาให้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube YouTube ไม่มีโฆษณา ดูฟรีไม่เสียเงินไม่ต้องล็อกอินใดๆ Netflix Disney นะคะ ใครสมัครไว้ก็ล็อกอินใช้งานได้เลยนะ แผนที่ในการนำทางนะคะ ถ้าเราเลือกใช้สเปคดีๆ ซี พี ยู แรงๆ ก็จะอัปโหลดได้รวดเร็วทันใจแบบนี้นะคะ ใช้งานควบคู่ไปกับการดูหนังฟังเพลงเนี่ย บอกเลยว่าไม่สะดุดแน่นอนนะคะ ทรัพย์เจริญประดับยนต์ แม้ใช้คำสั่งเสียงในขณะที่แบ่งสองจอก็ยังตอบสนองรวดเร็วทันใจเลย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมราคาสูงแต่ขายดีก็เพราะว่าของมันดีจริงๆนะคะ มันแตกต่างจริงๆ ไหนจะในเรื่องของความคมชัดหน้าจอ QLED แท้นะคะ ก็จะมีความคมชัดที่มากกว่าจอ ไอ พี เอส กันอยู่แล้วเนาะ เร่งเสียงเบาเสียงนะคะ ไม่มี control พวงมาลัยก็สามารถกดผ่านตัวหน้าจอได้นะคะ ปรับแสงพักหน้าจอ เป็นฟังก์ชันที่มันมีมากันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะจ๊ะ เหมือนการเลือกซื้อโทรศัพท์อะค่ะ ถูกแพงก็ใช้ได้เหมือนกัน โทรเข้าโทรออกได้เหมือนกัน มีแอปให้เล่นเหมือนกัน แต่ทำไมคนถึง อ่า เลือกซื้อในของที่มันราคาสูงนะคะ ก็เพราะว่ามันมีรายละเอียดต่างๆ ที่มันไม่เหมือนกัน แล้วมันก็สำคัญต่อการใช้งานเนาะ
ที่เรื่องราวของเธอโด่งดังไปทั่วโลกจากไดอารี่ที่เธอบัน
ใครไม่ชอบ Cinema นะคะ สะดวกแอปอื่นก็ล็อกอิน Gmail เข้ากับตัว Play Store นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่นชอบเพิ่มเติมกันได้นะจ๊ะ สำหรับจอ Android ตรงรุ่นนะคะ ลูกค้ามีหน้าที่เดียวเลยค่ะ เลือกสเปคที่ต้องการราคาที่ใช่นะคะ ส่วนตัวหน้ากาก body ของมันเนี่ย เขามีมารออยู่แล้วนะคะ ถ้ามีพวก control พวงมาลัยกล้องถอยเดิมกล้องรอบคันเดิมก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาจะมีพวกชุดปลั๊กต่างๆ ให้เราสามารถใช้งานได้ตามปกติครบถ้วนโดยไม่ต้องตัดต่อสายจ้า จะกดฟังก์ชันไหนจะเล่นอะไรก็ลื่นไหลไปหมดนะ ใครชอบฟังวิทยุก็มีนะคะ ถ้าเราฟังเพลงจากวิทยุหรือว่าพวก ยู เอส บี เราก็ไม่ต้องแชร์เน็ตนะ ท่านใดไม่อยากแชร์ hotspot จากมือถือเราก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะคะ ช่องใส่ซิมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ในการฟังเพลงเนี่ยก็จะอยู่ในเก๊ะนะคะ ไม่เกะกะ ใช้งานง่ายมากๆเลย จอ Android ไม่ต้องมีคู่มือค่ะ ทุกอย่างทัชสกรีนอย่างเดียว อยากดูอะไรจิ้มเลย เล่นเยอะๆ เคลียร์แอปเสมอนะคะ เหมือนมือถือเลย ไปละจ้า ร้านเปิดจนถึงวันที่ สิบสอง นะคะ เริ่มปิดสงกรานต์วันที่ สิบสาม นะ ช่วงวันหยุดอย่ามางองแงแอดมินไม่ได้นะ ใครอยากได้อะไรเสริมเติมแต่งกล้องบันทึกจอ Android หรือว่าจะเป็นชุดแต่งต่างๆนะคะ เข้ามาเสริมเติมแต่งกันได้นะ ยังเปิดให้บริการกันอยู่นะคะ ไปแล้วจ้า ไว้มาอัปเดตผลงานดีๆให้ได้ชมกันอีกนะ ฝากติดตามร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์ของเราด้วยนะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย